Cool Battle ช่วง Cool Battle นะคะ เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่เน้นงานเซลฟี่ เน้นกล้องหน้าที่สำคัญมาพร้อมกับแฟลชกล้องหน้าด้วย แล้ววันนี้เรามีมาเปรียบเทียบกันหลายตัวเลย
ใช่แล้วครับ สมาร์ทโฟนตอนนี้หลายคนจะถามหาสเปคว่า
อืม
กล้องหลังเท่าไหร่เนี่ยคงไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ต้องดูว่ากล้องหน้าความละเอียดเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากก็มีเรื่องของเฮ้ยมีไฟแฟลชหรือเปล่า
คืออยากหน้าเนียนแต่ไม่ได้ดูเบ้าหน้าเลย
ใช่ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
คือต้องดูว่าตอนนี้เนี่ยคนชอบถ่ายเซลฟี่
อ่ะถูก
จะมืดจะสว่างจะอะไรแค่ไหนจะไปเที่ยวเวลาไหนก็ต้องเซลฟี่
คืออะไรไม่สวยไม่เป็นไร มองไม่เห็นอะไรไม่เป็นไร ขอหน้าฉันสวยไว้ก่อนก็พอ
ถูกต้องขอมีไฟสาดเข้ามาให้หน้ามันขาวหน่อย
เออ
นะถ้าย้อนกลับไปดูสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆนะครับที่ใส่แฟลชกล้องหน้ามาให้
อืม
ก็ไม่พ้นตัวนี้ครับ เอช ที ซี Desire Eye นะครับ
ชวิง
นี่แหละครับตัวนี้ครับมาพร้อมกับแฟลชกล้องหน้าเป็นแฟลชสองดวงด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับซึ่งนอกจาก เอช ที ซี Desire Eye แล้ว
ค่ะ
ก็มีพวก vivo ใช่ไหม
ตัว X-Shot
X-Shot มี Oppo เอ็น วัน เอ็น ทรี อะไรพวกนี้ก็มีแฟลชกล้องหน้าเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่พวกนี้อาจจะเก่าไปแล้ว
อ่ะ อันนี้เป็นรุ่นของปีที่แล้ว
ถูกต้องแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นรุ่นที่ราคาตกนะสเปคยังโอเคอยู่ยังพอสอยได้ถูกต้องนะครับแล้วเกิดว่านับรุ่นใหม่ๆตอนนี้เนี่ยคงไม่พ้นพวกนี้
อ่ะใครอยากได้สอยอยู่เออ ค่ะ ชวิง อ่ามีอะไรบ้างนะคะ
เนี่ยครับ Samsung Galaxy J เจ็ด นะครับเซลฟี่ไม่ติดแขน
อ่าโฆษณากันหนักมากหลายๆคนน่าจะจำได้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อันนี้สโลแกนกันเลยนะครับ ใช่แล้วแล้วก็ยังมีนี่
Zenfone Selfie อ่า อันนี้ก็เน้นงานกล้องหน้าเหมือนกัน
ถูกต้องครับและอีกรุ่นนึงก็คือตัวนี้ครับ Xperia C โฟร์ Ultra นะครับตัวนี้ก็เน้นจอใหญ่หน่อยหกนิ้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
จะเห็นได้ว่าทั้งสามตัวเนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้าที่มีความละเอียดมากกว่าปกติ ซึ่งอาจจะละเอียดมากกว่ากล้องหลังของกล้องหลายๆตัวด้วย
ถูกต้องครับก็มาพูดถึงตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ
อืม อ่ะ
Samsung Galaxy J เจ็ด นะครับตัวนี้ก็
ค่ะ เจเจตริน ไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ เจ็ด
เจ เจ็ด โอเค
เออ
เจเจเจ็ด
ที่เขา ที่เขาโฆษณากันอยู่
เซลฟี่ไม่ติดแขน
อะไรประมาณนี้ครับต้องแอคท่าไปด้วยนะครับ ฟีเจอร์หลักของมันนอกจากกล้องหน้าความละเอียดห้าล้านพิกเซล
ค่ะ อ่ะ
มี แอล อี ดี Flash มาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการเซลฟี่เนี่ยก็ง่ายสุด
ง่ายยังไง
ๆง่ายยังไงก็น้องน่าจะคุ้นเพราะน้องใช้ Galaxy S อยู่
อ่ะถูก โอเค
พอมัน detect หน้าเราปั๊บเราแค่ยกมือ
อ่ะฮะแล้ว
มันก็จะนับถอยหลัง
อุ๊ย ถ่ายแล้วอ่ะ
ใช่
โอเค
ง่ายๆแบบนี้นะครับซึ่งจุดเด่นของมันก็คือนอกจากกล้องหน้าเลนส์วายที่เราพูดกันไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
เรื่องของการถ่ายภาพที่ง่ายสุดๆเนี่ยก็เป็นจุดขายของตัว Galaxy J เจ็ด
ค่ะ
ครับแล้วยังมี Wide Selfie
อ๋อ
ช่วยถ่ายภาพกล้องหน้าเซลฟี่ได้แบบมุมกว้างๆด้วย
จะได้เห็นวิวเวิลอะไรบ้างนอกจากหน้าคนแล้ว
ถูกต้องครับนี่คือจุดขายของ
อืม
Galaxy J เจ็ด
บางคนบอกไปทำบุญนี่เห็นแต่หน้าไม่เห็นหลังคาวัดเลย
ก็ต้องใช้ Wide Selfie ช่วย
นี่แหละประโยชน์ของ Wide Selfie นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็คือ Zenfone Selfie นะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย รุ่นนี้สีชมพูด้วยนะสาวๆบอกเลย สำหรับเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สิบสาม ล้านนะคะ แล้วก็มีแฟลชสองดวง ซึ่งตัวแฟลชสองดวงอันนี้ค่ะ มันจะช่วยทำให้หน้าของเราเนียนใสผ่อง คือเรียกได้ว่าสาวๆต้องชอบแน่นอน ความเก๋ไก๋อยู่ที่โหมดกล้องค่ะ มีโหมดกล้องหน้าเยอะเท่าโหมดกล้องหลัง คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจจะเก๋เกินไป
ผมว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อยหรือเปล่า คือบางโหมดที่ไม่ได้ใช้อ่ะก็ก็เอามาอยู่ด้วยในโหมดกล้องหน้าอะไรแบบนี้
<laughs> แต่ ใช่แต่ความเลิศคืออยากให้เห็นมากจริงๆ โหมดของมันเนี่ยมีเยอะมากค่ะ มีตั้งแต่แบบการถ่าย beautification ก็สามารถปรับได้ว่า เอ้ย อยากให้ตาโตเท่าไหร่ อยากให้หน้าเรียวขนาดไหน โดยไม่ต้องไปวุฒิศักดิ์ โดยไม่ต้องไปยันฮี สามารถทำได้ด้วยกล้องนี้ ตื่นนอนมาก็สวยเลย
ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Zenfone Selfie นะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับสเปคสุดๆด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ตัวต่อมาครับ Sony Xperia C ไฟว์
ค่ะ
Ultra นะครับ
อืม
จุดเด่นตัวนี้คืออะไร นอกจากกล้อง สิบสาม ล้านมีแฟลชกล้องหน้าแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นอกจากหน้าจอใหญ่กว่าชาวบ้านครับ หก นิ้ว
หน้าตาก็ดูดีด้วย
เออนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะ
อ๋อ โอเค
พูดถึงมือถืออยู่นะครับซึ่งตัว
โอเคค่ะ
ซี ไฟว์ Ultra ครับ จุดเด่นก็อาจจะอยู่ที่ลูกเล่นในการถ่ายพวก
อืม
เอ อาร์
เอ อาร์ ย่อมาจาก
Augmented Reality
อ๋อ yeah คืออะไรคะ
คือสามารถที่จะแบบว่าเราสามารถจะแต่งภาพ
อืม
เปิดโหมดกล้อง เอ อาร์ Style นะครับ
ค่ะ
คือสามารถจะแต่งภาพด้วยหน้าพวกหน้าแฟนซี
แต่งเป็นแมวเป็นเสือ
แต่งเป็นแนวแต่งไปอ่าใช่แล้วครับมีให้โหลดเพิ่มัเติมแต่งแบบเป็นขาร็อกขาโจ
อ๋อน่าร ก ได้หมด
ถูกต้องครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับแอป Makeup Plus ด้วย
อ๋อ ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเพิ่ม
ไม่ต้องไม่ต้องคือมีฟีเจอร์มาแล้วในกล้อง
อ๋อ ดีงาม
ใช่ครับแล้วก็มีพวกฟีเจอร์แบบลูกเล่นประมาณว่าถ่ายพร้อมกันกล้องหน้าหลัง
คือเอาไว้แบบว่าเดินเดินอยู่แล้วแอบถ่ายคนที่ตัวเองชอบด้วยเหมือนแบบเซลฟี่เราเซลฟี่ตัวเอง
อ่าแบบใช่ แล้วแม่ก็ถ่ายคู่กันแบบนี้แล้วก็มีการแบบป้อนข้าวอะไรเงี้ยกล้องหน้าหลังพร้อมกันก็ได้นะครับหรือจะจับมือหรืออะไรแบบ
หนูจินตนาการไม่ออกเลยเมื่อพี่พูดถึงคำนั้นอะ
อ้าวก็เดี๋ยวนึกถึงหน้าพี่ก็นึกถึงหน้าแฟนเอออะไรอย่างงี้สิใช่ไหมก็ใช้ตัวนี้ครับเป็นลูกเล่น
อ๋อนึกถึงผู้ชายคนอื่นอ๋อโอเค อะ
ของ ซี ไฟว์ Ultra
นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบทั้งสามรุ่นเลยเนาะ ทีนี้อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีจุดเด่นของตัวเอง อย่างตัว J เจ็ด นะคะ ก็จะเน้นเป็นเรื่องของเซลฟี่ไม่ติดแขน การถ่ายเนี่ยในเรื่องของการถ่ายจะง่ายกว่า
คือถ้ามองว่าโหมดการถ่ายเซลฟี่รุ่นไหน ผมว่ามองแล้วตอบโจทย์สุดๆ
อืม
ผมว่า J เจ็ด ในเรื่องของการที่ว่าเราจะจะยกมือขึ้นมานะครับ
อืม คือต้องบอกว่ามันถ่ายง่ายถูกไหมคะ
ใช่ คือตอบโจทย์ในการถ่ายภาพเซลฟี่ได้ง่าย
อ่า
คือไม่ต้องเอานิ้วไปกดอะไรอย่างนี้แล้ว สามารถที่จะต่อกับตัวไม้เซลฟี่ขึ้นไปก็ได้ยืดปื้อขึ้นไปใช่ไหม
อืม ถ่ายได้เลย
แล้วก็ยกมืออย่างนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเทียบกับอีกสองรุ่นเนี่ยอาจจะต้องมีการกดมีการตั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ยุ่งยากกว่าว่างั้น
อาจจะลำบากกว่าหน่อยนึงใช่ครับ
แต่จริงๆโหมดอันนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็โหลดเพิ่มไม่ได้ด้วยเนาะ
อ่าถูกต้องโหมดโหมดเซลฟี่จะน้อยกว่าชาวบ้านเขานะฮะ
อืม แต่ก็เพื่อเซลฟี่เท่านั้นนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่
ถูกต้อง แปดพันเก้าร้อย บาทครับ
แปดพันเก้าร้อย บาท เป็นตัวเลือกแรกนะคะ ตัวเลือกที่สองของเราชวิง Zenfone Selfie ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย จุดเด่นของมันก็อย่างที่บอกคือมีแฟลชสองตัว สเปคโอเค แล้วก็โดยรวมๆแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะ เก่งชอบโหมดนี้มาก Smart Remove คือเวลาถ่ายแล้วติดวิญญาณข้างหลังมาแล้วไม่อยากได้คนนี้ใครก็ไม่รู้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดได้
อ๋อ ทำได้ใช่ไหม
ดีงามมากนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ราคาเท่ากับ J เจ็ด ค่ะ คือ แปดพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน
เพิ่มอีกเก้าสิบบาท
อืมเพิ่มอีก เก้าสิบบาทนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเซลฟี่ตอนนี้ยังไม่ขายในบ้านเรานะครับ
ค่ะน่าจะมา
น่าจะมาขายช่วงใกล้ๆงาน Mobile Expo
อ่ารอกันนิดหนึ่งละกัน
อะไรแบบนี้ อีกรุ่นหนึ่งครับ Sony Xperia C ไฟว์ Ultra ครับตัวนี้ก็ราคาจะแพงกว่าอีกสองรุ่นหน่อยนะครับอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ก็มีเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับกล้อง
อือหือ
สิบสาม ล้านเท่ากันตัวนี้ฟังก์ชันของเซลฟี่เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของลูกเล่นมากกว่า
อือหือ
คือพวก เอ อาร์ Style แต่งหน้าได้โทนหน้าเปลี่ยนสีหรือแม้แต่มีฟังก์ชันที่แบบว่าเอาหน้าเพื่อนถ่ายหน้าเพื่อนมาแล้วก็มาครอบ
ค่ะ อืม ให้มาสิงหน้าเรา
ใช่มาครอบใส่หน้าเราได้เออนี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง
น่ากลัวมาก
คือมันตลกดีนะมันก็สนุกดีด้วย
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็วางจำหน่ายแล้วสามสี
ค่ะ
ขาวดำแล้วก็สีเขียว
อืม จริงๆ แล้วเราจะมีรูปเทียบให้ดูด้วย ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นที่หน้าจอจะเห็นว่ามันก็จะมีต่างกันแหละเนาะ เพราะว่าสเปคก็ไม่เหมือนกัน ฟีเจอร์ก็ไม่เหมือนกัน อีกอย่าง สีเสือทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย
ใช่คือโทนสีนี่อาจจะต่างกันในเรื่องของ Samsung ก็จะเป็นโทนประมาณนี้
ค่ะ อืม
Sony จะสีแบบแบบแบบนี้หรือว่า Asus จะเป็นอีกสีหนึ่งมันก็คล้ายกับเวลาเราใช้กล้องพวก Canon Fuji อะไรอย่างเงี้ยก็จะโทนสีไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม เหมือนกัน จริงๆ โดยรวมแล้วก็แล้วแต่คนชอบเนอะลองไปเล่นกันดูค่ะ และเนี่ยแหละก็คือ สาม สมาร์ทโฟนเน้นงานเซลฟี่พร้อมแฟลชกล้องหน้าที่มาฝากกันในช่วง Cool Battle นะคะ น่าเสียดายที่วันนี้หมดเวลาของ The Battle แล้วค่ะ ยังไงสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ค่ะ ทางช่อง Nation ที วี แห่งนี้แหละ ระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าคิดถึงเราก็สามารถติดต่อติดตามกันได้หลากหลายช่องทางโซเชียลตามนี้เลยค่ะ วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ